สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android พี ซี iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รันสองจอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งแชมเปี้ยนลีกซีซั่นรถมะนาวห้า อารีนาสองนะครับ ผู้ผสมและสมบัติตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวิ่งกันเลยนะครับเก็บเยลลี่ปกติอันสุดท้ายแล้วนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆกระโดดหนึ่งจังหวะเข้ากองเยลลี่แล้ว หลังจากนั้นให้กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ pattern นี้นะครับให้กระโดดหนึ่งจังหวะพอโดนหมีใหญ่อันล่างสุดแล้วให้กระโดดอีกหนึ่งจังหวะนะครับ กระโดดสองจังหวะแล้วนะครับพอคุกกี้ใกล้ถึงพื้นเนี่ยก็ให้ใช้ skill นะครับ กระโดดสองนิ้วพร้อมใช้ skill นะครับ กระโดดสองจังหวะแล้วพอคุกกี้ใกล้ลงพื้นนะครับให้ใช้ skill กระโดดหนึ่งจังหวะกระโดดสองจังหวะตามลำดับนะครับบริเวณนี้นะครับเกมมีลุงแล้วให้ใช้ skill หนึ่งครั้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ พอถึงเยลลี่มีชมพูแล้วนะครับให้กระโดดสองจังหวะไปเรื่อยๆ บริเวณนี้นะครับพอคุกกี้ใกล้ถึงพื้นแล้วให้ใช้ skill ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ เก็บเยลลี่บนพื้นอันสุดท้ายแล้วให้กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดสองนิ้วตามแนวหมี่ชมพูแล้วใช้ skill นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ กระโดดสองจังหวะเก็บปาร์ตี้หมี่นะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะขึ้นแท่นแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้กระโดดตามแนวหมี่ชมพูนะครับ ให้สไลด์จนกว่าลูกไฟด้านหน้าจะเข้าตัวนะครับ ให้กระโดดสองจังหวะนะครับ หลังจากนั้นให้กระโดดสองจังหวะเก็บแม่เหล็กข้ามลูกไฟนะครับ ให้แม่เหล็กดูดลูกไฟเข้าตัวแทน ให้สไลด์จนกว่า skill จะจบนะครับ เลือดเหลือหนึ่งไปศูนย์ให้กระโดดยื้อสองจังหวะครับ